กระบวนการการทำงาน ก็คือรับแบบ จากผู้ออกแบบ มาเพื่อทำการวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นว่าสามารถสร้างได้จริงไหม แล้วก็เอามาทำเป็นลักษณะสามมิติเพื่อจะได้ดูถึงปัญหาและสามารถเอามา present ได้ จากนั้นเราก็ทำการแก้ไข รับผิดชอบในส่วนงานไหนบ้างนะครับ จะแยกเป็นสองส่วน ฝ่ายเราจะมีทั้งทำแบบด้วยทำแผนงานด้วย เอาส่วนแรกก่อน คือการทำแบบเนี่ยเราจะรับแบบจากสถาปนิก มาทำการ combine เพื่อให้เห็น ปัญหา ก่อนที่จะลงมือทำจริง ฉะนั้นเราเอาปัญหาพวกนี้มาทำในแบบก่อสร้างและทำเป็นลักษณะการนำเสนอในรูปแบบสามมิติ เราจะได้เห็นปัญหาตรงนี้แล้วเราก็เอามาทำการแก้ไขก่อนที่จะส่งแบบออกไปให้ฝ่ายประสานงานเพื่อที่ฝ่ายประสานงานจะส่งไปหน้างาน ในส่วนที่สองนะครับ มันก็คือการวางแผนงานซึ่งเราจะ เอาข้อมูลจากส่วนที่หนึ่งมาเนี่ยเพื่อมาประกอบการวางแผน ให้เป็นตามขั้นตอนต่อไป หลักๆก็จะเกี่ยวข้องกับผู้ออกแบบ แล้วก็ฝ่ายประสานงาน แผนงาน จะช่วยคาดการณ์เรื่องการจัดการเรื่องงบประมาณในส่วนของเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านจะต้องมีการ คาดการณ์การเบิกจ่ายเงินให้ผู้รับเหมา ส่วนของผู้รับเหมา ก็จะมีการคาดการณ์เรื่องการส่งวัสดุเรื่องการบริหารคนและแรงงาน ในส่วนของทีมงานผมมีสมาชิกทั้งหมดห้าคน ตัวผมเองเป็นวิศวกร ออกแบบโครงสร้าง แล้วก็จะประสานงานด้านหลักวิศวกรรมครับ แล้วก็จะมีคุณโชคคุณโชคจะเป็นสถาปนิกคอยตรวจสอบงานสถาปัตย์ แล้วก็คุณเอ็มคุณเอ็มก็จะเป็นวิศวกรงานระบบ จะดูแลในส่วนระบบสุขาภิบาลและไฟฟ้า แล้วก็คุณหลิวคุณหลิวก็จะทำงานตรวจสอบงานโครงสร้างแล้วก็นำเสนอในรูปแบบสามมิติ และสุดท้าย คุณพัฒน์ จะมีหน้าที่ในการทำโมเดลสามมิติของงานสุขาภิบาลและ งานไฟฟ้ารวมถึงช่วยทำแผนงานก่อสร้าง ก็เอามาทำเป็นลักษณะสามมิติเพื่อจะได้ดูถึงปัญหาและสามารถเอามา present ได้ จากนั้นเราก็ทำการแก้ไข เมื่อเราทำการแก้ไขเสร็จ เราจะ combine แบบทั้งหมดเนี่ยส่งให้ไปส่งให้ฝ่ายประสานงาน เพื่อไป ทำงานต่อไป